ทั้งเก่งทั้งหล่อทั้งรวยแบบคุณวี ใครดีใครได้อะ
รูปเต็มเลยครับพี่วี มีงานเขียนค้างอยู่ด้วยนี่คงเป็นงานเขียนชิ้นสุดท้ายที่เขาวาดไว้ก่อนตาย
แกรับปากฉันว่าแกจะไม่ไปไหนข้างตู่รอจนกว่าคุณอนุจะกลับมาได้ยินไหม
เฮ้ยหมาใครอ่ะ
จะบอกให้ไปไง ไอหมาบ้าเฮ้ยออกไปเดี๋ยวนี้นะ
หยุดนะฮังโต ฮังโต
ผมมาจากต่างจังหวัดนะครับ เงินทองก็ไม่มีครับ ผมเลยไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนครับใช่ไหมฮังโต โอ้ โถ
ชื่ออะไรเราอ่ะ
ชื่ออู๊ดครับ
ชื่อจริงอ่ะ
อนุชาครับ
โอ๊ตได้ยินฉันเรียกไหมเนี่ย
ได้ยินครับคุณวี
ฉันสั่งให้ออกมาเดี๋ยวนี้ ฉันเรียกไม่ได้ยินหรือไง
ครับ
แล้วทำไมไม่ออกมา
ว่าแต่คุณวีเนี่ยครับ มาเรียกผมเปล่าๆเนี่ย มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวพอทุกคนเผลอเราจะแอบไปดูที่ห้องนั้นกันนะ แล้วเราจะได้รู้กันสักที ว่าสิ่งที่ห้างตู่อยากให้นุชเจอคืออะไร
บอกมาสิ แกเข้ามาหาอะไรในห้องนี้จะตอบฉันมาดีๆ หรือว่าจะให้ฉันแจ้งตำรวจ
ถึงจะเคยอยู่บ้านหลังนี้นะ แต่ตอนนี้มันก็ไม่ใช่บ้านของแกละ
อีกไม่นานอ่ะจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
พินัยกรรมอันนี้มันต้องเป็นของปลอมห้างตู่จะทำอะไร
เธอกับหมาตัวนี้เคยอยู่ที่นี่มาก่อนใช่ไหม
โอ้เป็นผู้ชายที่เข้าใจพชาที่สุดเลยอ่ะ
เรื่องระหว่างคุณกับไอ้อู๊ดมันเป็นไปไม่ได้
อิจฉาอูใช่ไหม
แต่ไอ้อู๊ดมันเป็น
ฉันมีรูปของคุณอนุชพัฒนาปรีดี หน้าของเขาเนี่ยคล้ายกับใครสักคน จะไปไหน